สวัสดีครับ
ครับ
ครับท่านอาจารย์ธนาวุฒิครับพอดีมีคดีที่น่าสนใจในประเด็นกฎหมายอาญาขึ้นมาหนึ่งเรื่องนะครับคือกรณีที่อดีตสามีเนี่ยเขาได้เลิกลากับภรรยาไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ภรรยาก็มีแฟนใหม่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งอดีตสามีเขา มีความหึงหวงเลยตามไปตั้งใจว่าจะไปยิงแฟนใหม่หรือกิ๊กของภรรยาเนี่ยครับ
จะไปยิงแฟนใหม่ ครับ
แต่ปรากฏว่าพอยิงเสร็จแล้วก็โทรมาถามบอกมาโทรมาเยอะกับภรรยาว่าเนี่ยยิงไปยิงแฟนคุณแล้วนะอะไรเงี้ยภรรยาตกใจเพราะว่าเขากำลังนั่งกินข้าวอยู่กับแฟนใหม่อยู่พอดี
ก็สรุปคือยิงผิดคน
ยิงผิดคนครับ กรณีอย่างนี้เนี่ยในทางกฎหมายอาญาจะเอามาอ้างเพื่อไม่ต้องรับผิดได้ไหมครับถ้าเราตั้งใจจะยิงคนหนึ่งแต่ผลคือไปยิงอีกคนหนึ่งอีกโดยผิดคนเนี่ย
ครับคืออย่างนี้ครับกรณีกฎหมายอาญาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะครับจะรับผิดทางอาญาต้องกระทำโดยเจตนาคือรู้ข้อเท็จจริงเป็นองค์ประกอบของความผิดในคดีนี้เนี่ยนะครับนะคือยิงต้องการยิงคนความผิดฐานฆ่าคนตายตามมาตรา 288นะครับกฎหมายระบุชัดเจนครับว่ากรณีถ้าเกิดคุณกระทำต่อบุคคลหนึ่งแล้วคุณสำคัญผิดนะครับคิดว่านะครับไปกระทำกับอีกคนหนึ่ง
ครับ อ่า อ่า
เขาบอกว่าจะอ้างว่าไม่เจตนานี้ไม่ได้
ครับ
ตามมาตรา 61นั่นหมายความว่าจะยิงในกอแล้วพอเห็นในขอเข้าใจว่าในขอเป็นในกอ
แสดงว่า อ่า เข้าใจว่า อ่า
อย่างเงี้ยกฎหมายบอกเลยอ้างสำคัญผิดไม่ได้ก็ต้องรับโทษฐานฆ่าคนตายหรือโทษตามความผิดนั้นๆนะครับเพราะว่า
ครับ ถ้าไม่ตายก็พยายามฆ่า
ถ้าพยายามก็พยายามฆ่าเผลอๆไม่แน่ใจว่าไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมว่ากฎหมายเขาไม่ได้สนครับว่าการที่คุณไปยิงจะเป็นในกอในขอในงอกฎหมายรู้แค่ว่าไม่ทั้งในกอในขอในงอเนี่ยเป็นมนุษย์เป็นคนแค่นั้นจบตอนคุณยิงคุณรู้ว่าเป็นคนกฎหมายไม่สนครับว่าเขาจะเป็นในกอในขอในงอหรือเป็นกิ๊กอะไรหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมครับ
อืม ครับ ดังนั้นจึงยกเอาความสำคัญผิดมาแก้ตัวว่าไม่มีเจตนาไม่ได้
ใช่นะครับแต่นี้บางทีนะครับมันมีกรณีว่าคนชอบถามเอ๊ะอย่างนี้ถือเป็นพลาดไหมถือ
ครับ ยิงพลาดหรือเปล่า
ยิงพลาดภาษาชาวบ้านเนี่ยนะครับนะเขาอาจจะบอกว่าพลาดแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ให้ความรู้เสริมนิดหนึ่งครับกรณีเรื่องพลาดเนี่ยมันจะมีบทบัญญัติเฉพาะใช่ไหมครับท่านอาจารย์ณัฐพล
ครับ ใช่ครับมีมาตรา60บอกว่าถ้าเราเนี่ยมีเจตนาที่จะกระทำต่อคนคนหนึ่งคือนายก
ครับ
แต่ไปกระทำต่อคนอีกคนหนึ่งคือนายขอโดยพลาดไป
ครับ
กฎหมายบอกว่าให้ถือว่าได้เราเนี่ยมีเจตนากระทำต่อนายขอ
ครับ
บุคคลที่ได้รับผลร้ายซึ่งกรณีการกระทำโดยพลาดนะครับจะต้องมีกรณีของเราตั้งใจกระทำต่อคนหนึ่งแต่ผลเนี่ยไปเกิดแก่อีกคนหนึ่ง
คือ
คนละเรื่องกับ
ใช่ใช่ใช่
สำคัญผิด
ถ้าฟังแล้วมันจะเหมือนกันแต่จริงๆมันแตกต่างอย่างนี้ถ้าเป็นพลาดเนี่ย
มันจะ อ่า
รู้ว่าในกอ
อ่าใช่ครับ
เนี่ยยิงถูกคนในกอแน่นอนแต่นอกจากถูกในกอหรือไม่ถูกก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมันกระสุนมันแฉลบไปถูกในขอ
ไปดุ ขอด้วย
นะอย่างกรณีเนี่ยเฮ้ยแฟนกิ๊กแน่นอนยิงถูกคนไอเนี่ยกิ๊กจริงๆแต่ว่ากระสุนแฉลบไปแถมถูกคนนั้น
ใช่ครับ อ่า ครับ
มันไม่ใช่ของการเข้าใจผิดคน
ใช่ครับ
คนละเรื่องกันนะครับนะ
อ่าดังนั้นก็ต้องรับผิดเหมือนเดิม
ครับตอนนี้ก็จะมาอ้างไม่ได้นะครับเป็นเหตุลดโทษไม่ได้ก็รับผิดเต็มนะครับท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยอะไรนะครับนะสามารถ
ใช่ครับ
inbox มาได้นะครับที่เพจ BACKbone MCOT ครับวันนี้เราสองคนขออนุญาตกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ